ครับ สวัสดีครับ Pos Day นะครับ วันนี้มา อ่าแกะกล่องสุ่มผลไม้ไม่รู้ว่า อ่ามันคืออะไรนะ ผมก็แกะไปส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวให้ลูกสาวเปิดนะครับ ก็ซื้อมาผิดจริงๆต้องเป็น Baby Three นะ เราซื้อผิดคือพ่อซื้อไม่เป็นนั่นแหละนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็ไม่รู้จะได้ตัวอะไรเอาช่วยจับหน่อยครับ กล่องก็บูบี้หน่อยนะฮะ สั่งใน Shopee นะครับ อันนี้ได้ราคาลดนะ อยู่ที่ ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ เรามาทายกันครับว่าได้ตัวอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวลงมือแกะได้เลย เจ้าของนะนี่เจ้าของ ดูดิครับจะได้อะไร อ่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนแกะทายที่จะเอาตัวอะไร จะเอาตัวไหน ครับก็ลูกสาวทายตัวเมลอนใช่ไหม
ไปไป
น่าจะเมลอน อันนี้มะพร้าว ผมอยากได้มะพร้าว อ่าโอเค ลงมือแกะเลยนะครับ เห็นเขาทำคลิปกันเยอะนะ ก็เลยทำตาม เฮ้ย มะพร้าว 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 เอ๊ะมันต้องมี
อะไรวะ
ไม่ต้องดู ใช่ไหม
อ่านี่ไงการ์ดไง การ์ดไง อ๋อ โอเค อ่ามาลุ้นกันครับว่าได้อะไร ยืนแกะเลยนะเอามา
โอ้โหแรงมากโอ้โห
มะ
ว่า
โอ้สตรอเบอรี่ เฮ้ย สตรอเบอรี่ไหนขอดูหน่อย
อิ่มละ
สตรอเบอรี่ เอ้ย น่ารักดี
โอ้โหอันตรายมากเลยโอ้ย
โอเคครับก็ จบคลิปสตรอเบอรี่เพียงเท่านี้ กล่องสุ่มเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ